สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 134 นะครับ เหมามาใหม่นะครับ หลายรายการนะครับ พระเก่าๆสวยๆทั้งนั้นนะครับ วันนี้ก็เข้าบ้านใหญ่นะครับ เจ้าของสวนผลไม้เก่านะครับ เก็บของสะสมเก่าไว้นะครับ หลายรายการนะครับ ปีนี้ผลผลิตไม่ดีนะครับ ราคาตกนะครับ จำเป็นต้องนำเงินไปจ่ายลูกน้องนะครับ ก็ให้ไปเหมาพระ1ชุดนะครับ เก็บสะสมมานานนะครับ สมบัติเก่าแก่นะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ มีแต่พระเก่าๆสุดยอดทั้งรายการนะครับ แอดไลน์หรือโทรเบอร์นี้นะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แอดไลน์นะครับ ถ้าไลน์ไม่ขึ้นก็ QR code นะครับ สแกนนะครับ พระเก่าสวยสุดยอดความนิยมนะครับ ของดีของเด็ดนะครับ คุณค่าทางจิตใจนะครับ นำมาแบ่งปันกันนะครับ หลากหลายรายการครับ รายการแรกนะครับ เข้ามาใหม่เลยนะครับ สดๆร้อนๆ หนังหน้าผากเสือครับ ขนาดประมาณ 2 นิ้วนะครับ หลวงปู่นาควัดอรุณนะครับ หรือเจ้าคุณพิมลธรรมนะครับ ซึ่งเป็นสุดยอดเกจิ สายเหนียวยอดนิยมนะครับ หนังหน้าผากเสือครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับ ไม่เจอนานมากแล้วนะครับ ในรอบปีนะครับ เพิ่งจะมีเข้ามานะครับ หนังหน้าผากเสือครับ ลักเก่าๆแห้งๆบ้านๆนะครับ มีปิดทองนะครับเดิมๆนะครับ ขนาด 2 นิ้วครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ ซึ่งเป็นสุดยอดเกจิเก่านะครับ หลวงปู่นาควัดอรุณครับ หนังหน้าผากเสือนะครับ ต้องยกให้ท่านเลยนะครับ เป็นปรมาจารย์นะครับ ต้นตำรับในการทำนำมาเป็นเครื่องรางของขลังมหาอำนาจนะครับ เจ้าคุณพิมลธรรมวัดอรุณนะครับ หรือหลวงปู่นาคครับ ของเก่าๆสวยๆนะครับ มาใหม่นะครับ พร้อมกับพระปิดตาหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะครับ องค์นี้สภาพเดิมๆนะครับ พระปิดตายอดนิยมครับ หลวงปู่รอดวัดโคนอนนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่ไม้แกะนะครับ เก่ามากๆนะครับ หลวงปู่รอดวัดโคนอนเป็นอาจารย์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ถ่ายทอดวิชาให้นะครับ ยุค 2,300 กว่าๆครับ เนื้อพระนะครับ เก่ากว่าพระสมเด็จนะครับ มีรอยหลุดล่อนนะครับ นิดหน่อยนะครับ จะเห็นเนื้อในนะครับ พระมีรอยลงรักน้ำเกลี้ยงเก่า หลวงปู่รอดวัดโคนอนครับ อาจารย์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สุดยอดแห่งความเก่าและสวยนะครับ100 กว่าปีนะครับ สมบัติเก่าแก่นะครับ รุ่นอากงนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ และพระเก่าๆนะครับ แปลกๆนะครับ อย่างเช่นรายการนี้นะครับ ไม่เคยเจอที่ไหนนะครับ พระสมเด็จอรหัง พิมพ์โบราณนะครับ พบเจอได้ยากมากนะครับ ลงรักปิดทองเก่า พระสมเด็จอรหังครับ สวยงามเดิมๆนะครับ เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ ด้านหลังเป็นยันแถวครับ อรหังนะครับ3แถว สุดยอดหายากนะครับ เป็นสมบัติเก่าแก่นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ พระสมเด็จอรหังครับ ยันอรหัง3แถวครับ น่าจะสร้างให้เฉพาะคนใหญ่ๆโตๆสมัยนั้นนะครับ เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะครับ มีเข้ามาหลายรายการนะครับ พระสมเด็จอรหังนะครับ องค์นี้ก็อยู่ในกรอบเก่านะครับ เหมายกมานะครับ อดีต เจ้าของพระเดิมนะครับ ก็เป็นคนเก่าแก่กรุงเทพนะครับ องค์นี้อยู่ในกรอบเดิมนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เลยได้พระสายกรุงเทพมาเก็บไว้เยอะนะครับ คนเก่าแก่ยุคโบราณครับ พระสมเด็จอรหังเก่ามากๆครับ องค์ที่2นะครับ เก่ากว่านี้น่าจะหายากนะครับ เนื้อแห้งสุดๆครับ พระสมเด็จอรหัง สวยเก่าคมชัดนะครับ ด้านหน้านะครับ และก็ด้านหลังครับ องค์ที่2นะครับ ของรายการพระสมเด็จอรหังนะครับ ยันลึกคมชัดนะครับ ด้านหน้าสวยด้านหลังก็กิ๊บเลยนะครับ เป็นพระเก่าเก็บนะครับ องค์ที่2พระสมเด็จอรหังครับ สวยคมชัดนะครับ จะเหมาจะแยกติดต่อกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่3นะครับ องค์นี้มีน้ำหนักมากนะครับ มวลสารเยอะนะครับ พระสมเด็จอรหังองค์ที่3สุดยอดพระเก่าๆโบราณบ้านๆมาใหม่ๆนะครับ เนื้อเก่าสุดๆนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์มีชฎานะครับ พระสมเด็จกุวัดระฆังโบราณครับ ฐานคู่นะครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดครับ หลังเป็นยันเขียนนะครับอรหังนะครับ ยันเขียน เนื้อหามวลสารเก่าสุดยอดนะครับ องค์ที่3รายการพระสมเด็จครับเก่ามากๆนะครับ และก็เหรียญที่สุดยอดหายากนะครับ สร้างเฉพาะให้กับคนใหญ่โตแค่นั้นนะครับ ไม่มีหมุนเวียนนะครับ ใครได้ไปนับว่าเป็นบุญเป็นกุศลสุดๆครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร จอบใหญ่ไข่ปลานะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ และรับรองว่าทุกท่านไม่เคยเจอนะครับ พิมพ์นี้บล็อกนี้นะครับ เป็นการหล่อโบราณเก่าภายในวัด เป็นเนื้อโลหะนะครับ เนื้อทองผสมแก่เงินนะครับ สังเกตที่จมูกท่านนะครับ เป็นสีเงินนะครับ แปลกมากนะครับ เป็นเนื้อทองผสมแก่เงินโบราณ และสร้างให้เฉพาะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ตามนี้เลยนะครับ สุดยอดหายากนะครับ หนึ่งเดียวนะครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะครับ เป็นการ น่าจะเป็นการแกะตัวหนังสือด้วยลายมือสมัยก่อนนะครับ และกำกับด้วยยันด้านบนนะครับ เป็นฉายานะครับของกรมหลวงเสด็จเตี่ยนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เป็นสมบัติเก่าแก่ตกทอดกันมานะครับ ท่านใดอยากได้ไปดูแลไปเก็บสะสม ให้เป็นมรดกลูกหลานไม่ควรพลาดนะครับ รับประกันนะครับ ไปหาเหรียญที่สองไม่น่าจะเจอนะครับ หายากนะครับ เป็นการมอบให้นะครับกับท่านนะครับ สมัยนั้นนะครับ เขตอุดมศักดิ์ก็คือฉายากรมหลวงชุมพรนะครับ เขตอุดมศักดิ์สวยงามนะครับ สุดยอดหายากมากๆครับ บางท่านอยากได้นะครับ เงิน 10 ล้านก็หาซื้อไม่ได้นะครับ พระแบบนี้นะครับ สนใจทักกันเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จมาตรฐานนิยมนะครับ องค์ที่ 1 มาใหม่เช่นกันนะครับ สวยงามมากครับ พระสมเด็จสีสวยยอดนิยมเก่าสุดๆครับ ของบ้านๆโบราณนะครับลำดับที่ 1 เนื้อหามวลสารสุดยอดนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้จบคลิปนะครับ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ด พระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยม เนื้อแห้งสุดๆครับลำดับที่ 1 สวยเดิมนะครับ องค์ที่2นะครับ สมเด็จมาตรฐานนิยมองค์ที่2มีมวลสารมีความเก่างดงามนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆองค์ที่2ครับ เก่าสุดๆนะครับ แห้งขาดใจนะครับ สวยงามนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ พระสมเด็จเก่ามากๆองค์ที่2ตัวจริงสวยงามนะครับ สมบูรณ์สุดๆครับลำดับที่2ต่อไปก็เป็นองค์ที่3นะครับ พระสมเด็จเนื้อสวยสมบูรณ์ครับ น่าจะเป็นการนำเข้ามาจากเมืองจีนนะครับ องค์นี้นะครับ หรือไม่ก็เป็นคนจีนนะครับ ที่มีส่วนร่วมในการสร้างนะครับ สมัยนั้นนะครับ พระสมเด็จยุคเก่าเนื้อสวยแห้งๆนะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับ มีภาษาจีนนะครับ ด้านหลัง น่าจะเป็นคำอวยพรนะครับ ให้ร่ำให้รวยนะครับ เนื้อเก่าสุดๆนะครับ พระสมเด็จยุคโบราณครับ หลังภาษาจีน เนื้อเก่าสุดๆครับ องค์ที่3นะครับ มีภาษาจีนนะครับ แล้วก็ที่หายากมากๆนะครับ หายากสุดๆนะครับ พระสมเด็จคะแนนอรหังวัดระฆังครับ เก่าและโบราณนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ หายากมาก พระพิมพ์คะแนนยอดนิยมนะครับ พระสมเด็จอรหัง สวยเดิมนะครับ งดงามนะครับ เนื้อเก่ากว่าวัดระฆังนะครับ ตามตำรานะครับ สร้างก่อน เนื้อผงเก่าแห้งธรรมชาติครับ พิมพ์คะแนน จะเหมาจะแยกนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ พระเก่าๆแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ พิมพ์คะแนนสมเด็จอรหัง แล้วก็เงินพดด้วงเก่าโบราณนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ ลูกนี้มีหลายกานะครับ มีประมาณที่เห็นประมาณ4กานะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นยุคสมัยสุโขทัยนะครับ ลงกุนะครับ ขึ้นกุมานะครับ พร้อมกับพระเครื่องยุคโบราณนะครับ มีตอก4กานะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ โบราณนะครับ เก่ามากๆ และหายากนะครับ เงินพดด้วงยุคสมัยสุโขทัยนะครับ เก่ามากๆนะครับ สมบูรณ์นะครับ เป็นของเก่าเก็บเหมาบ้านคนจีนเก่าออกมานะครับ ชุดนี้นะครับ อดีตเฮียเจ้าของสวนผลไม้นะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ มาใหม่ๆ ต่อไปก็เป็นเขี้ยวเสือแกะนะครับ หลวงพ่อนกวัดสังกะสีครับ เก่า100 กว่าปีนะครับ ปรมาจารย์สายเขี้ยวเสือ ยุคโบราณฉ่ำสวยมากครับ สีน้ำผึ้งเลยนะครับ เก่าสุดๆนะครับ เขี้ยวเสือแกะ หลวงพ่อนกวัดสังกะสี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆหายากสุดๆครับ เขี้ยวเสือมหาอำนาจนะครับ พกติดตัวนะครับ หมาดุๆไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ จะมีกลิ่นสาบนะครับทำให้สุนัขนี่กลัวนะครับ ศิลปะการแกะก็ชั้นครูนะครับ งดงามนะครับ ฉ่ำจนเป็นสีน้ำผึ้งครับ เขี้ยวเสือปรมาจารย์เก่ายุคโบราณ หลวงพ่อนกวัดสังกะสีครับ อายุ100 กว่าปีนะครับ สุดยอดเกจิเก่าครับ สันนิษฐานว่าอยู่ในตลับสีผึ้งเก่าโบราณมานะครับ จะมีรอยคราบสีผึ้งนะครับ ติดตามผิวพระครับ ผิวเขี้ยวนะครับฉ่ำมากๆนะครับ100 กว่าปีนะครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อนกอยุธยาครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงนะครับ หลวงปู่อ้นวัดบางจากจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มาใหม่ๆนะครับ พิมพ์กีบบัวนะครับ เนื้อผงเก่าสวยงดงามครับ หลวงปู่อ้นวัดบางจาก สวยงามนะครับเดิมๆนะครับท่านใดที่หาอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ผิวสวยงามมากครับ หลวงปู่อ้นยอดนิยมนะครับ วัดบางจาก พิมพ์เล็บมือหรือพิมพ์กีบบัวนะครับ สวยงามนะครับ สมบูรณ์มากๆครับชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ มาใหม่ๆล่าสุด ต่อกันด้วยพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นานๆมาทีนะครับ เนื้อสำริดเก่าโบราณอายุ100 กว่าปีครับ สุดยอดเกจิเก่าเนื้อสำริดนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ยันยุ่งนะครับสวยๆเก่าๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ผิวงดงามมากนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดโบราณ เก่าสุดๆนะครับ ตัวจริงนะครับ แล้วองค์ที่2นะครับเป็นเมฆพัดนะครับ ยันยุ่งเช่นกันนะครับ พิมพ์ต้อๆล่ำๆอ้วนๆครับแคล้วคลาดคงกระพันสุดยอดครับ จะมีร่องรอยผ่านการใช้มานะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ยันยุ่งเนื้อเมฆพัดครับ พระได้ฟอร์มสวยน่ารักสมบูรณ์นะครับ ปิดตาสวยงามนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ต่อกันด้วยหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ชะลูดนะครับ เนื้อเก่าแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ เก่าสุดๆครับ 2497 ครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์ชะลูด เนื้อว่านนะครับ ยุคเก่า ยุคต้นๆเลยนะครับ เก่าๆแห้งๆสวยๆ ได้ธรรมชาติสุดๆนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ 2497 พิมพ์ชะลูด บ้านๆยอดนิยมนะครับ มีแร่นะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์ชะลูด 2497 หายากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ มาใหม่ๆล่าสุด แล้วก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับ สวยงามน่ารักและหายากครับ หล่อโบราณนะครับ ฐานสูงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง เกจิยอดนิยมภาคตะวันออกนะครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ เกจิเก่าชื่อดังนะครับ เป็นพิมพ์นั่งฐานปูปลานะครับ แล้วต่อโค้ดเลข3นะครับ ด้านหลัง สุดยอดความเก่าและสวยนะครับ หายากนะครับ จะมีโค้ดเลข3ตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ ด้านหน้าจะมีฐานปูและปลานะครับ เลยเป็นที่มานะครับ ฐานปูปลานะครับหล่อเดิมนะครับ สวยงามนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ ฐานปูปลาหล่อโบราณเก่า ขนาดคล้องคอสวยงามน่ารักเนื้อทองแดงนะครับ คล้ายๆเนื้อนวะนะครับ ผิวกลับนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ผ่านยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาสามเกอนะครับ เนื้อสำริดนะครับ นานๆมาทีครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม ยุค 2440 กว่าๆนะครับ ยุคแรกๆนะครับ พระปิดตาสามเกอครับ เนื้อสำริดโบราณนะครับ ก้นยันนะครับ สมบูรณ์สุดๆ พระเก่าเก็บนะครับ พระปิดตายอดนิยมครับสามเกอหลวงพ่อทาเนื้อสำริดสายเหนียวนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เก่าๆแบบนี้นะครับ หายากมากๆครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก จังหวัดนครปฐม